ค่ะสำหรับการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ สามารถหาได้ทั้งสามแบบดังนี้นะคะ โดยวิธีที่หนึ่งก็คือวิธีแยกตัวประกอบนะคะ วิธีที่สองก็คือการคูณด้วยเทอมที่เป็นสังยุคนะคะ และวิธีที่สามก็คือการใช้กฎโลปิตาล ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงการคูณด้วยเทอมที่เป็นสังยุค ซึ่งรูปแบบโจทย์ที่จะต้องคูณด้วยเทอมที่เป็นสังยุคนะคะ ก็คือโจทย์ที่อยู่ในรูปติดรูทนะคะ อยู่ในรูปลิมิตที่ติดรูทนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ลิมิตของรูท x บวกสองลบสามส่วนด้วย x ลบเจ็ด เมื่อ x เข้าใกล้เจ็ด ซึ่งถ้าหากเราแทนค่า x นะคะ หาลิมิตที่ x เข้าใกล้เจ็ดนะคะ เราจะได้ออกมาอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งหาค่าไม่ได้ ในกรณีที่เราเจอโจทย์นะคะ ที่ติดรูทนะคะ เราจะมีวิธีการทำคือจะคูณด้วยสังยุคของเจ้าตัวที่พจน์ที่ติดรูทนะคะ เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะคูณสังยุคของตัวรูทเข้าไปทั้งเศษและตัวส่วนนะคะ โจทย์ปกติของเราคือลิมิตนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดของ รูท x บวกสองลบสามส่วนด้วย x ลบเจ็ด อันนี้คือโจทย์ดั้งเดิมของเรามีแบบนี้อยู่นะคะ จากนั้นวิธีการทำโจทย์ลิมิตลักษณะนี้เราจะคูณด้วยสังยุคของพจน์ที่ติดรูท สังยุคของพจน์ที่ติดรูทนะคะ ก็คือจะหน้าตาเกือบจะเหมือนกันเลยนะคะ แต่จะมีเครื่องหมายที่อยู่ระหว่างกลาง ระหว่างพจน์ติดรูทนะคะ กับอีกพจน์หนึ่งจากลบตัวนี้ถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ ตัวสังยุคของมันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะบวกด้วยสาม รูท x บวกสองบวกด้วยสาม เราจะคูณตัวนี้เพิ่มเข้าไปทั้งเศษและส่วน สาเหตุที่ต้องคูณสังยุคเข้าไปนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้ใช้สูตรผลต่างกำลังสองออกมาไงคะ เนี่ย ถ้ามองตามสูตรผลต่างกำลังสองจะได้ว่าพจน์แรกเรียกว่าหน้า ลบพจน์หลังก็คือเลขสามนะคะ จะออกมาอยู่ในรูปหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง ซึ่งจะได้ออกมาหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง ถ้าเขียนอยู่ในรูปสูตรผลต่างกำลังสองนะคะ พจน์ติดรูทเนี่ยเมื่อยกกำลังสองนะคะ ก็จะเหลือแค่ตัวที่อยู่ข้างในนั่นเองนะคะ เท่ากับ ลิมิตนะแทนค่าตามสูตรได้เลยนะคะ ได้ออกมาเป็นหน้ายกกำลังสองนั่นคือ รูท x บวกสอง กำลังสอง ลบหลังกำลังสองก็คือลบสามกำลังสอง ส่วนด้วยเจ้าก้อนข้างล่างไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยกลงมาเฉยๆ จากนั้นนะคะ มาดูกันนะคะ พจน์ รูท x บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเหลือเป็น x บวกสอง ลบด้วยสามกำลังสองได้เก้า พจน์อื่นยกลงมาเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ต้องแตะต้องอะไรเลย เราจัดการพจน์ข้างบนให้เสร็จเรียบร้อย พจน์ข้างบน สอง ลบเก้า ตัวน้อยลบตัวมาก ได้ค่าติดลบ ก็เป็น x ลบเจ็ด ซึ่งเราสังเกตว่า x ลบเจ็ด ข้างบน กับ x ลบเจ็ด ที่อยู่เป็นตัวส่วนข้างล่างนะ มันพจน์เดียวกันนะคะ สามารถตัดทอนกันได้ ตัวเศษและตัวส่วนอ่ะตัดกันไปนะคะ ตัวเดียวกันตัดกันได้หนึ่งเนาะ หารกันได้หนึ่ง เมื่อมีการตัดกันเกิดขึ้นเราสามารถหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วยหาลิมิตออกมาเลยนะคะ square root แทน x ด้วยเลขเจ็ดบวกสอง บวกสาม ขอย่อลงสักหน่อยนะคะ จะได้เห็นหมด เจ็ดบวกสองได้เก้านะคะ ได้เก้า เพราะฉะนั้นรูทเก้าเราถอดออกมาเลยนะคะ ก็คือสาม ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ข้อนี้จึงตอบเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเอง นี่คือวิธี ใช้วิธีสังยุคนะคะ ใช้สังยุคของพจน์ที่ติดรูทคูณเพิ่มเข้าไป ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ขอดูอีกตัวอย่างนะคะ อ่ะ ตัวอย่างถัดไป ลิมิต รูท x บวกสอง อ่ะ x บวกสี่นะคะ รูท x บวกสี่ลบสอง ส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ เมื่อเราแทนค่านะคะ เมื่อหาค่าลิมิตออกมา อ่ะ หา เอฟ เอ ออกมานะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ ก็จะได้ออกมาอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งหาค่าไม่ได้ สำหรับโจทย์ที่ติดรูทนะคะ เรานิยมนะคะ เราจะใช้ สังยุคของตัวรูทคูณเพิ่มเข้าไปทั้งเศษและส่วน โดยเดี๋ยวเราลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเพิ่มสังยุคของ รูท x บวกสี่ลบสองเนี่ยนะคะ สังยุคของมันก็จะเป็น รูท x บวกสี่บวกสองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะคูณเพิ่มเข้าไปนะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ เดี๋ยวคูณเพิ่มเข้าไปนะคะ รูท x บวกสี่ลบสองส่วน x วงเล็บคุมไว้ก่อน คูณด้วยสังยุคของ รูท x บวกสี่ลบสองก็คือ รูท x บวกสี่บวกสอง คูณเพิ่มเข้าไปทั้งเศษและส่วน เราคูณเพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่จะได้ใช้สูตร อ่า ใช้สูตรผลต่างกำลังสองนะ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง เท่ากับหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง แทนตามสูตรออกมาได้เลยนะคะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ หน้ากำลังสองก็ได้เป็นรูท x บวกสี่ วงเล็บทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยสองยกกำลังสอง ส่วนด้วย x คูณกับรูท x บวกสี่บวกสอง พจน์ข้างล่างไม่ต้องทำอะไรนะคะ ลอกลงมาเฉยๆ พจน์รูทเนี่ยเมื่อยกกำลังสอง ก็จะเหลือ x บวกสี่เฉยๆนะคะ x บวกสี่ลบสองยกกำลังสองได้สี่ พจน์ข้างล่างยกลงมาอย่างเดียว จริงๆบรรทัดเนี้ยหลายคนเห็นแล้วนะคะ ว่ามันจะมีตัวที่ตัดทอนกันได้แล้วนะ นั่นก็คือ เอ่อ สี่กับลบสี่เนี่ยมันรวมกันได้ศูนย์นะคะ พจน์ข้างบนเนี่ยจะเหลือแค่ x อย่างเดียว ซึ่งมันจะตัดกับเจ้า x ที่อยู่ข้างล่างได้ทันทีนะคะ เราอาจจะตัดทอนมาเลยนะคะ x ตัด x นะ ตัวเดียวกันหารกันได้หนึ่ง เมื่อมีการตัดทอนกันเกิดขึ้น เราก็จะลองหาลิมิตลงไปนะคะ ว่าหาค่าได้หรือไม่ หาค่าลิมิตออกมานะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ได้ออกมาเป็นรูทศูนย์บวกสี่บวกสอง ตัวนี้นะคะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ รูทสี่ได้สอง เพราะฉะนั้น สองบวกกับสอง เท่ากับสี่ ได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ สำหรับข้อนี้ อ่า ข้อนี้ได้ออกมาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่า เราเพิ่มความยากเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ อ่า ไปดูกันที่โจทย์ข้อถัดไปนะคะ อ่า เพิ่มความซับซ้อนเข้ามานิดนึงนะคะ ลิมิต square root x กำลังสองบวกห้าลบสาม ส่วนด้วย x กำลังสองลบสอง x เมื่อ x เข้าใกล้สอง ซึ่งเมื่อเราลองแทนค่ากันดูแล้วนะคะ หาค่าลิมิตออกมาเนี่ย อ่า มันจะได้ เอฟ เอ เมื่อ x เป็นสองเนาะ เอฟ สอง จะได้ออกมาได้ เอฟ สอง เท่ากับศูนย์ส่วนศูนย์ หาค่าไม่ได้นะคะ หาค่าไม่ได้ เราสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ติดรูท เราจึงจะใช้ conjugate นะคะ หรือสังยุคนะคะ ของตัวที่ติดรูท คูณเพิ่มเข้าไปทั้งเศษและส่วน ลบสาม เมื่อ x เข้าใกล้สอง นะ พจน์ข้างล่างจริงๆแล้วนี่มี มีเราสามารถใช้วิธีดึงตัวร่วมได้นะคะ x กำลังสองลบสอง x อ่า สามารถดึงตัวร่วมออกมาไว้รอเลยได้นะคะ อ่า พจน์นี้ พจน์รูท x กำลังสองบวกห้าลบสาม เดี๋ยวจะใช้ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ขอแยกตัวประกอบออกมาเลยนะคะ x ดึงตัวร่วมออกนะคะ ดึง x ตัวร่วมออกเหลือ x ดึง x ตัวร่วมออกเหลือลบสอง จากนั้นเราจะคูณด้วย conjugate ของเจ้ารูทของเราหรือสังยุคเนี่ยนะคะ รูท x กำลังสองบวกห้าลบสาม สังยุคมันก็คือจะเป็นบวกสามนะคะ คูณด้วยสังยุคของมันเข้าไปทั้งเศษและส่วน โดยพจน์ข้างบนเนี่ยเราก็จะแทนค่าตามสูตรผลต่างกำลังสองนะ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง เท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สอง พจน์ข้างบนแทนตามสูตรได้ออกมาเป็นหน้า ยกกำลังสอง ลบหลังยกกำลังสอง พจน์ตัวส่วนลอกลงมาเฉยๆนะคะ ลอกลงมาไว้ให้เหมือนเดิม กำลังสองบวกห้า บวกสาม พจน์แรกของเราตัวรูทนะคะ ยกกำลังสองก็จะเหลือแค่ x กำลังสองบวกห้า ลบสามกำลังสองได้เก้า พจน์ข้างล่างยกลงมาอย่างเดียว ซึ่งเราเห็นตอนนี้มันรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะยังไม่มีตัวไหนที่ตัดกันได้ใช่ไหมคะ อ่าลองพิจารณาดูนะคะห้าลบเก้า เหลือติดลบสี่ ลิมิต x กำลังสองลบสี่ ซึ่งจากการสังเกตนะคะ x กำลังสองลบสี่เนี่ยสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสองแยกตัวประกอบออกมาได้นะคะ ซึ่ง เราพิจารณาร่วมกันนะคะ x กำลังสอง ลบสี่ ใช้สูตรผลต่างกำลังสองโดยที่เลขสี่เขียนอยู่ในรูปกำลังสองนะคะสี่คือสองกำลังสอง ใช้สูตรผลต่างกำลังสองออกมาได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ดังนั้นเราแยกตัวประกอบลงมาใส่บรรทัดข้างล่างนะคะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สอง x กำลังสองลบสี่แยกเป็น x ลบสองคูณกับ x บวกสอง เราจะสังเกตว่าเราสามารถตัดทอนนะคะ กันกับตัวเศษตัวเศษกับตัวส่วนสามารถตัดทอนกันได้นะคะ สังเกตนะคะเราตัดตัวไหนได้ x ลบสองนะคะ x ลบสองตัด x ลบสอง เพราะฉะนั้นเราลองหาลิมิตออกมานะคะลิมิตเรา x เข้าใกล้สองนะคะ หาลิมิตออกมา ก็จะได้เป็นสองบวกสอง ส่วนด้วยสอง แล้วก็วงเล็บรูท สองกำลังสองบวก ห้า แล้วก็บวกด้วยสาม คิดเลขพร้อมกันนะคะ ขอย่อลงสักหน่อย ข้างบน สองบวกสองได้สี่นะคะ สี่หารสอง ตัดกันเลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เท่ากับสองนะคะ เนี่ย รวมแล้วเจ้าที่ไฮไลท์สีเหลืองๆเนี่ย รวมแล้วตัดกันเหลือเลขสองนะคะ ข้างล่างนะคะ รูทสองกำลังสองได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า รูทเก้าได้สาม สามบวกสาม ได้หก เพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็นสองส่วนหก สองส่วนหกแม่สองตัดทอนได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ